สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับเซตที่ผมใช้อยู่นะครับณปัจจุบันก็คือ ไปมาทั่วสารทิศแล้วนะครับผ่านทุกดันมาทุก quest นะครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ อ่า ก็จะเป็นเซตที่ใช้ดาบ River Blood นะครับหรือว่า ดาบเลือดที่ทุกคนเรียกกันนะครับ อ่า ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นแส้นะครับแส้เนี่ยเดี๋ยวดูดูเป็นแบบนี้ดีกว่านะ ส่วนแส้นะครับแส้ก็จะใช้ แส้เลือดนะครับแส้หนาวอาบเลือดนะครับ ก็จะใส่ก้าวเท้าสุนัขล่าเนื้อนะครับ แล้วก็มีธนูติดไว้หนึ่งอันเนาะอ่าโล่เนี่ยก็จะใช้โล่แมงป่องนะครับใครว่าสนองคุณคาเรียใช้กับโล่อินเท่านั้นนะครับใช้กับโล่แมงป่องก็ได้นะครับโล่อะไรก็ได้ครับที่ใส่ได้ครับ บวกสักยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยครับจะทำให้สนองคุณเนี่ยแรงแรงเป็นที่น่าพอใจนะครับต่อมาก็จะเป็นตราผู้กลืนกินมังกรนะฮะ ตราผู้กินคือผู้กลืนกินมังกรบวกสิบนะครับ มันจะได้ข้อดีตรงที่ว่าค่าพิศวงนะครับบวกคูณ S เลยนะฮะก็คือยิ่งอัพค่าพิศวงเนี่ยยิ่งจะทำให้ ตัวตัวมนของเราเนี่ยนะครับแรงขึ้นอีกนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของหน้ากากขาวนะครับหน้ากากขาวนี้ก็หลายๆคนทราบอยู่แล้วแหละว่า ใช้กับดาบเลือดเนี่ยก็จะ รุนแรงขึ้นไปอีกนะครับใครที่ติดสถานะเลือดออกเนี่ยจะทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เพิ่งไปฟาร์มมานะ อันนี้ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น พระกพระกรุณาพฤกษาทองนะครับ อ่าก็จะช่วยเรื่องค่า เอช พี นะครับอ่าทำให้ ทำให้พลังมากขึ้นนะครับแล้วก็จุน้ำหนักได้มากขึ้นด้วยนะครับเราก็จะพริ้วขึ้นเนาะ ตาประทับผู้พองลาดากรนะครับก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของพลังชีวิตนะครับความทนทานนี่อย่างที่เห็นเลยนะฮะตัวนี้ ครับ แล้วก็ตาประทับปีกเสือสลายนะครับตัวนี้ก็จะทำให้ยิ่งตีต่อเนื่องยิ่งตีแรงขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ความรื่นเริงนะครับมันก็จะคล้ายๆกับหน้ากากเนาะ ใครติดสถานะเลือดออกก็จะทำให้ตีแรงขึ้นนะครับ อ่า ทีนี้ลืมเลย ทีนี้มาดูเรื่อง status นะครับ status เนี่ยผมอัพเป็น เป็นอ่า อะไร Dex นะครับ Dex ความชำนาญเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า คือตัวดาบเองนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูที่ตัวดาบก่อน ตัวดาบเองเนี่ยจะมีความชำนาญระดับ B เลยนะครับ ก็ยิ่งอัพชำนาญเยอะเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้ตีแรงขึ้นนะครับ ก็คือ status เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ดาบทางด้านมือขวาผมเนี่ยหกร้อยความแรงเนี่ยหกร้อยเจ็ดสิบเก้าเลยนะครับ อืมนั่นแหละ ก็เพราะว่าอัพค่าชำนาญเยอะนะครับ ก็จะยิ่งตีแรงขึ้นเนาะแต่ถ้าใครอยากให้มี เวทแรงขึ้นอะไรเงี้ยครับ incantation เนี่ยแรงขึ้นเนี่ยก็ให้อัพพลังพิศวงนะครับ มันก็จะไปคูณกับตัว S ของ อุปกรณ์นะครับ อ่าค่าพิศวง S อย่างเงี้ยนะฮะจะทำให้ไอ้นี่แรงขึ้น จะทำให้ incantation นะครับ หรือมนต์ของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับ อ่าก็ก็ลองไปเลือกดูเนาะแต่ว่าผมเน้นสายที่ balance นะครับ ไม่เชิง balance นะ แต่ว่าใช้ทั้งสองอย่างนะครับ ใช้ทั้งสองอย่าง ก็จะเป็นพลังชีวิต ตามนี้นะครับสามสิบเก้านะฮะ ก็บวกบวกตัวไอ เครื่องประดับเข้ามานี่แหละ ก็เลยเพิ่มเป็นสามสิบเก้านะครับ ค่า base ปกติเนี่ยผมอยู่ประมาณสามสิบหกนะเอออัพไปประมาณสามสิบหกนะครับก็จะมีที่เน้นก็คือความฉลาดกับพลังพิศวงนะครับก็คือได้ทั้ง ทั้งเวทเรียกขอเรียกว่าเวทแล้วกันนะครับ incantation หรือว่าเวทเนี่ยเวทเวท ที่ไม่ใช่ sorcerer นะแรงขึ้นนะครับแล้วก็ดาบตีแรงมากเลยครับ ก็ได้ทั้งใกล้และไกลแล้วก็ระยะกลางนะครับต่อมาเนี่ยนะครับในส่วนของ ตัว incantation หรือเวท ที่ที่ใช้นะครับก็จะเป็นลมหายใจเสื่อมสลายนะครับเนี่ย อันนี้ก็รุนแรงนะครับไว้ปราบบอสนะฮะ ส่วนอันนี้ก็ไว้ buff ตัวเองนะครับไฟอ่า แล้วก็ฝูงแมลงวันนะครับอันนี้ก็ปราบบอสได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็จะโหดมากเลยสังเกตดูจากคลิปเก่าๆเนี่ยผมก็จะใช้ปราบบอสหลายๆตัวเลยล่ะ ส่วนหอกสายฟ้าอันนี้ไว้เผื่อไว้นะครับเพราะว่า ไล่เร็วนะครับตีไวไล่เร็วนะครับเนี่ย หมด แป๊บหนึ่งนะครับอ่า ตีไวไล่เร็วครับนี่เอาไว้ซอยนะครับไว้ตัวไหนที่เข้ายากๆเราก็ซอย ก็แรงขึ้นพอสมควรนะครับอ่าทีนี้ เพลงข้าง แหวก แหวกคุยหานะครับ อันนี้ผมก็จะเรียกว่าตา sniper นะครับก็ถ้าจะดูจากคลิปเดิมๆเนี่ยคลิปเก่าของผมเนี่ยนะครับก็จะเจอนะฮะว่ามันยิงได้ไกลมากนะครับ เดี๋ยวจะไป test หลายๆ หลายๆชิ้นนะฮะให้ดูว่าความรุนแรงของ เซตนี้นะครับบิวเนี่ยมัน มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็รุนแรงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมไฮไลท์กันเลยครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, I slow down like a disease. Just tell me that I can show you things that you never believe. Just tell me that I can. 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 Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, and swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me, I slow down like a disease. Just tell me that I can show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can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 .
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวชุดเซตที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะ มีชุดเซตอันไหนที่มารีวิวนะครับ มีแผนไว้แล้วแหละ เดี๋ยวยังไงจะรีบมารีวิว ให้คุณผู้ชมดูนะครับ เผื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการ เอาไปเล่นเนาะเออเผื่อมีเซตไหนที่น่าสนใจอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ